ค่ะทุกคน มาพบกับเฟย์อีกแล้วนะคะ วันนี้เฟย์ตื่นเต้นมากๆค่ะ แต่ต้องขอรีบบอกก่อนเลยนะคะ ว่าคลิปนี้อาจจะดูเฟย์แบบลนๆหรือว่ารีบพูดนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าได้ยินเสียงเนี่ยคือฝนกำลังจะตกค่ะเฟย์ต้องบอกกันว่าเฟย์เนี่ยถ่ายเปิดคลิปแบบเนี้ยมาสามวันติดแล้ว แล้วก็ถ่ายไม่สำเร็จเพราะหลังจากถ่ายไปได้ไม่กี่นาทีค่ะ ฝนก็ตกลงมาเลย แล้วกลายเป็นแบบว่าเสียงฝนมันกลบเสียงพูดไปหมดเลยอะอ่ะอุ๊ยคนอาจจะเห็นแล้ว วันนี้เราไม่ได้แค่แบบตื่นเต้นที่มาได้ถ่ายคลิปอย่างเดียวนะคะ แต่เราตื่นเต้นที่เราได้มาโชว์ทุกคนสีผมใหม่ด้วยนี่เพิ่งได้เอามาโชว์ทุกคนเนี่ยแหละเป็น inner ฟ้านะคะทำเองเลยแบบอยู่บ้านให้เมย์น้องสาวช่วยทำให้นะคะ ก็สีออกมาค่อนข้างจะเป็นที่น่าภูมิใจค่ะ ชอบเป็นคนชอบอะไรที่แบบฟ้าฟ้า turquoise อยู่แล้ว สิ่งที่ตื่นเต้นสิ่งที่สองนะคะ ก็คือวันนี้เนี่ยเฟยได้ไปจัดกล่องสุ่มมาอีกแล้วค่ะนี่อันเนี้ยเป็นกล่องสุ่มที่เฟยได้มาจากในแอปสีส้มอยู่แล้วนะคะ ซึ่งมันเป็นกล่องสุ่มที่เรียกได้ว่าเป็นกล่องสุ่มเบ็ดเตล็ดอะค่ะทุกคน คือเหตุผลที่เฟยซื้ออะเพราะว่ามันมีของเยอะมากตั้งแต่แบบของเล่น ยันเครื่องใช้ในครัวยันแบบของใช้ในห้องน้ำอะซึ่งเฟยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันดีอะมันแบบเฮ้ยมันก็แปลกไปอีกแบบนะแบบบางทีอะเราอาจจะแกะออกมาแล้วแบบเจอน้ำยาล้างห้องน้ำอะไรเงี้ยเออเผื่อมันจะมีอะไรที่สามารถเอาไปใช้งานในบ้านได้บ้างอะไรเงี้ยเออมันก็ตลกดีเนาะแล้วมันก็แบบมันน่าจะสนุกอะไรเงี้ยแบบมันสเปซละจริงๆอ่ะเฟยไปเจอรีวิวแบบบางคนได้อุปกรณ์ของใช้ในครัวเออตะหลิวไม้พายอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยต้องบอกกันว่ากล่องที่เฟยได้มาในวันนี้เนี่ยราคา สามพัน บาทค่ะทุกคนเออมาเรามาลองเปิดกันว่าเราจะได้อะไรแปลกๆไหมแต่ว่าความรู้สึกก็คือค่อนข้างหนักนะคะต้องมีแบบต้องมีหนึ่งกิโลอ่ะเออหนักอยู่มาเรามาเปิดกันเลยแต่มันมาเป็นกล่องไฟลายเลยอ่ะไม่ใช่ว่ามาเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มหรืออะไรอย่างงี้นะเปิดเลยค่ะ เปิดออกมาแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวให้ทุกคนดูก่อน อะไรเอ่ย อะไรอะทุกคนเราไม่พูดทำพร่ำเพลงนะคะเรามาหยิบกันชิ้นแรกกันเลยค่ะ อุ้ยเหมือนห่ออยู่ใน bubble wrap ค่ะทุกคน ฮะ ทุกคน มันคือล้อค่ะแต่ว่าเฟยไม่แน่ใจว่าเป็นล้อของสเก็ตบอร์ดหรือว่าเป็นเซิร์ฟสเก็ตนะคะไม่แน่ใจแต่ว่ามันน่าจะใส่กันได้นะแต่แบบมันเป็น Powell เลยค่ะทุกคนคือคุ้นๆว่าแบรนด์เนี้ยมันแพงนะคะแบบว่าถ้าซื้อครบสี่ล้อก็คือแบบมี สามพันอะเออทำไมมันอยู่ในกล่องสุ่มอันเนี้ยคุ้มอะแค่ล้อก็คุ้มแล้วอะถ้าเป็นล้อของแท้นะคะถ้ามันเป็น Powell แท้นะดู มันเป็นเหมือนล้อที่แบบใช้ snap อะถ้าเฟซจำไม่ผิดนะแล้วแบบมันจะเสียงดังมากๆค่ะทุกคนแบบปรูดอะไรอย่างงี้เลยเฮ้ยชิ้นแรกก็คุ้มแล้วนะคือถ้าเฟซจำไม่ผิดอะอย่างที่บอกว่าสี่ล้อมันประมาณ สามพัน ใช่ปะถ้าสองล้อก็ลองหารสองอะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วนะโอ้คุ้มมันคือครึ่งหนึ่งของราคากล่องนี้แล้วนะมาเราต่อกัน โอ๊ย อะไรอ่ะ อุ้ย sour candy ค่ะทุกคน เป็นลูกอมเปรี้ยวแบบสมองระเบิด oh my god อุ้ยเป็นของแบรนด์ต่างประเทศด้วย เป็นของสิงคโปร์ค่ะทุกคน นี่ ตอนแรกก็จะแค่เปรี้ยว แล้วก็จะแบบเริ่มมาแบบ super sour แล้วสักพักก็จะเป็นแบบ mega sour แบบหัวระเบิดเลยอู้น่าสนใจ เดี๋ยวไว้ลองเอามาทำเป็นคอนเทนต์ ต่อกันเลยค่ะ อุ้ยอันนี้นุ่มมาก อะไรอะอุ้ยน้องทาทาเป็นกระเป๋าหูรูด บี ที ทเวนตี้วัน น้องทาทาค่ะอุ้ยน่ารักอะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันเป็นแบบลิขสิทธิ์แท้หรือเปล่า แต่ว่ามันน่ารักมากทุกคน ต่อไปกันเลยค่ะ อุ้ยมันเหมือนกันสองอันเลยอะอะไรอะ เฮ้ยอุ้ยเป็นลูกอมค่ะทุกคน แล้วข้างในจะมีลุ้นของเล่น เป็นตัวลาย อุ้ยน่ารักอ่ะอ่าเป็นลูกอมบวกกับเซอร์ไพรส์ข้างในค่ะ ก็คือจะได้แบบ two in one เลย ได้ทั้งตัวลูกอมนะคะ แล้วก็ได้ของเล่นด้วย ซึ่งของเล่นที่เราจะได้คือมีตามนี้เลย เฮ้ยมันก็เหมือนกับคิตตี้ที่เฟยแกะไปรอบที่แล้วกับเพื่อนเลยอะทุกคน ใครยังไม่ได้ไปดูไปดูคลิปที่แล้วได้นะคะ ต่อกันค่ะ อุ๊ อุ้ย เป็นกระเป๋าผ้าค่ะ ลายน้องแมว มีสองใบ มันไม่เชิงเป็นกระเป๋าผ้า มันเป็นแบบผ้าอย่างเงี้ย เป็นผ้าแบบโดนน้ำได้อุ้ยน่ารักตั้งแต่แกะมานี่ก็รู้สึกว่าแบบเอาไปใช้ได้หลายใบอยู่นะ อย่างอันเนี้ยก็เอาไปใช้ได้ อย่างอันเนี้ยเฟยก็ไปเล่นกับเซิร์ฟสเก็ตได้ แต่ต้องไปดูก่อนนะว่ามันเป็นล้อเซิร์ฟสเก็ตหรือเป็นล้อของสเก็ตบอร์ดอย่างเงี้ย เฟยไม่มีความรู้เรื่องพวกเนี้ย ต่อกันค่ะ อุ้ยแข็งอะ อุ้ยให้เครื่องสำอางด้วยเหรอ มันคือ Baby Bright Vitamin C Powder Pack ค่ะทุกคน มันคือแป้งวิตามินซีหรอ เป็นเบอร์ ยี่สิบสาม Natural Beige Matte Finish Full Coverage Waterproof eight Hour Oil Control มีไฮยาลูรอนด้วยนะคะ แล้วก็มีวิตามินซี คุมมัน แปด ชั่วโมง กันน้ำ ให้ look matte เฮ้ย ปังมาก สีสวยมาก สีแบบมีความพีชพีชวันเรามาลองแกะดูน้องกัน โอ้ตลับน้องแบบดูดีเป็น counter brand อยู่นะ ดูดีเลยอ่ะ ตัวนี้นะคะก็คือแป้งฝุ่นอัดแข็งเนื้อ matte นั่นเองค่ะ ซึ่งทำให้หน้าเนี่ยชุ่มชื้น เนื้อนุ่มเกลี่ยง่ายนะคะ และที่สำคัญเนี่ยมันไม่ลอยนะ มันจะแบบกลมกลืนไปกับสีผิว เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูน้องกัน โอ้ นี่กล้องค่ะ เฮ้ย พับน้องแบบขาวมาก นุ่มด้วย เป็นสีของน้องนะคะ เปิดออกมาเลย นี่ ซึ่งน้องตัวเนี้ยมีนวัตกรรมพิเศษค่ะ เป็น Air Pollution Protect นะ เป็นการปกป้องผิวหน้าเราค่ะ จากมลพิษสิ่งสกปรกต่างๆ พอเราทาแป้งอันเนี้ยไปมันก็เหมือนเป็น face shield ให้กับหน้าเราอะค่ะ ซึ่ง มันเหมาะมากๆกับช่วงนี้เพราะว่าเราเนี่ยต้องใส่หน้ากากทุกวัน ซึ่งหน้ากากเนี่ยมันเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคเหมือนกัน มันก็เหมือนป้องกันเราได้ ซึ่งการที่เราป้องกันมลพิษเข้าสู่ใบหน้าเราเนี่ยมันก็ช่วยลดสิวด้วยค่ะ มาไหนๆก็ไหนๆแล้วหน้าเริ่มเยิ้มพอดี เดี๋ยวเรามาลองเติมน้องเลยแล้วกันนะคะ ให้หน้ามันแบบเซ็ตกว่านี้นิดนึง มาเสกแปรงกันตึงแปรงกายสิทธิ์ของเรามาแล้ว หน้าดูแบบว่าหายมันขึ้น เดี๋ยวเราลองเฉดสีให้ทุกคนดูชัดๆ สวยมาก ซึ่งตัวนี้นะคะสนนราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะทุกคน ถูกมากๆ เราได้แป้งแบบดีระดับเคาน์เตอร์แบรนด์ และที่สำคัญนะคะ ถ้าใครอยากซื้อเนี่ยหาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลย หรือว่าเซเว่นอีเลฟเว่นเลย แต่ก็เข้าใจเนาะว่าช่วงเนี้ยแบบมันไปห้างไปข้างนอกไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเฟยจะทิ้งลิงก์ online store ไว้ให้ในคอมเมนต์ละกันนะคะ เดี๋ยวจะปักคอมเมนต์ไว้ให้เนาะ จะได้กดไปซื้อกันง่ายๆค่ะ ปักตัวนี้ปักต่อกันเลยค่ะพี่ขา อุ๊ย อันนี้แบบเละๆเหมือนสลามอะทุกคน อุ๊ย packaging มีความเป็นเทเลแกรมค่ะทุกคน อ่า มันคือ Baby Bright ซี ซี Plus Cream นะคะ เป็น เอส พี เอฟ สี่สิบห้า พี เอ บวกบวก มันคือ ซี ซี Cream ค่ะทุกคน เป็นเบอร์ ศูนย์หนึ่ง Light Beige ตัวนี้เนี่ยเป็นรองพื้น ซี ซี นะคะ ซึ่งผสมครีมกันแดดค่ะ ใช้แค่ตัวเนี้ยตัวเดียวครบจบเลยทั้งครีมกันแดดทั้งรองพื้น ก็คือไม่ต้องใช้หลายตัวทับเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยไม่เหนียวเหนอะหนะเกลี่ยง่ายด้วยค่ะ บางเบาด้วย ไม่อุดตันนะคะ แล้วก็กันเหงื่อกันน้ำด้วย ตัวนี้ผสมผสานการดูแลแล้วก็บำรุงผิวหน้าด้วยนะคะ มีส่วนผสมของวิตามินซีนะคะ เข้มข้นเลยแล้วก็วิตามิน บี แล้วก็มีส่วนผสมของไฮยาลูรอนนะคะ ช่วยทำให้หน้าเราเนี่ยชุ่มชื้นแล้วก็ดูเปล่งปลั่งค่ะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อครีมของน้องกันนะว่าจะเป็นยังไง สีก็ไม่ได้ขาวเกินผิวเลยนะ ขนาดแบบมันเป็น light beige แต่ว่าส่วนตัวเฟย์เป็นคนผิวแบบขาวเหลืองอะทุกคนลองทาดูนะคะว่าแบบมันจะ work ไหมเฮ้ยอันนี้ทาอันนี้ไม่ทาคือดูไม่ออกเลย แต่รู้สึกว่ามันทำให้หน้าเราดูเนียนขึ้นนะแบบรอยเส้นเลือดคือแบบหายไปเลยเออดีอะเติมหน้าสักหน่อยอะมั่วไปหมด <laughs> เอ้ยดี ก็คือเหมือนเอามาให้ใช้คู่กับแป้งเลยอะยังไง Baby Bright ทั้งคู่ด้วย ปังใช้คู่กันปัง ปังจริง เนียนมาก ดีขนาดเนี้ย ทุกคนคิดว่าราคาเท่าไหร่ ทุกคนคงคิดในใจว่าแบบเฮ้ยมันแพงแน่เลยอะไรยังไงตัวนี้นะคะ อยู่ที่ราคาแค่ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้น คุณภาพระดับแบบเคาน์เตอร์แบรนด์ก็คือใช้ผสมกับแป้งใช่ปะคู่กันทั้งสองตัวเลยนะคะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลยเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ หรือว่าพวกร้าน Karmart ต่างๆค่ะ ก็เข้าใจนะคะว่าแบบช่วงนี้มันเป็นโควิดใช่ไหมแบบไม่ค่อยจะมีใครสะดวกออกไปซื้อข้างนอกสักเท่าไหร่ ยังไงสามารถสั่งซื้อได้ทางออนไลน์ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวทิ้งไว้ในคอมเมนต์เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้เลย ซึ่งถ้าสมมติซื้อทั้งสองตัวใช่ปะมันก็แค่สองร้อยแปดบาทอะทุกคนแต่มันได้แบบระดับเคาน์เตอร์แบรนด์มันคุ้มมากมากค่ะ อย่าลืมไปลองซื้อกันนะคะสำหรับเจ้า Baby Bright ค่ะ ชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่า อุ้ยหยิบได้สองอัน เฮ้ยเป็นสกุชชี่ค่ะทุกคน อันนี้ก่อนละกันเป็นน้องแบทแบทนะคะแบทแมนสิ จะพูดแบทแบทมารุเฉยเลย แล้วก็เป็นน้องอมองอัสสีเทานะคะ แต่ในเกมจริงๆมันไม่มีสีเทาไม่ใช่หรอ งง ต่อไปกันเลยค่ะ โอ้ อะไรอ่ะ โอ้ เซตปากกาค่ะทุกคนสิบ pieces นี่คือจะให้ใช้ยันยันกี่ปีเนี่ย เพราะว่าปกติปากกาพวกนี้หมึกหมดยากมาก จะให้ใช้นานขนาดไหนก่อน เยอะมาก เป็นโฮสำหรับใช้ที่บ้านกูแล้วก็ออฟฟิศนะคะ ก็คือใช้ได้ทั้งบ้าน โรงเรียนแล้วก็ที่ทำงานเลยปังนะ ปัง มาแกะต่อกันเลยค่ะ เป็นถุง เฮ้ยทุกคนเป็นถุงสุ่มตุ๊กตาค่ะ เป็นถุงสุ่มตุ๊กตาน้องผลไม้นะคะ ที่แบบฮิตมากๆใน TikTok นะคะ น่ารักอันนี้ก็จะเป็นของที่เรามีสิทธิ์ได้นะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็น rare item แบบเออ มันจะไม่ได้ว่าได้ทุกคนอะไรเงี้ย ซึ่งแบบแอบอยากได้ rare item เพราะมีความรู้สึกว่า rare item มันจะเป็นลูกพีชก็เดี๋ยวจะมาแกะคลิปหน้าแล้วกันนะคะ เพราะว่าจริงๆเพิ่งมีคนถามมาเองว่าแบบเอ้ยซื้อมาแกะได้ไหมอะไรเงี้ย เดี๋ยวแกะคลิปหน้าแน่นอน ต่อกันเลยค่ะ สกุชชี่แน่เลย อุ้ยเป็นสกุชชี่ค่ะทุกคน อ่ะดูอันแรกก่อน อันนี้เป็นน้องปอปอนค่ะ ดูดิ นุ่มมากแบบ texture เบามากๆ แต่มีความแบบเหนียวเหนียวติดมือนิดนึง ต่อไปเป็นโดนัทนะคะ โหฟ้าสุดๆ ฟ้าเหมือนสีผมเลย สโลมาก ต่อไปในกล่องนะคะ เหมือนจะเป็นอันสุดท้ายแล้วอะงั้นเราเทออกมาเลยแล้วกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย เป็นถุงสุ่มตุ๊กตาผลไม้อีกถุงหนึ่งค่ะ ปังมาก นี่ เท่ากับว่าในกล่องนี้เราได้มาสองถุงเลยค่ะ เดี๋ยวไว้จะมาแกะรีวิวแล้วกันเนาะ เพราะว่ามีน้องขอมาพอดีอะรูปพีต้องเป็นของเรา ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับคลิปกล่องสุ่มสัพเพเหระในวันนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าชอบคลิปแกะแบบนี้กันหรือเปล่าแบบมีทุกอย่าง many thing jingle bell เลยนะคะ อยู่ในกล่องชอบกันไหมถ้าชอบก็จะมาแกะอีกนะคะ แล้วก็อย่าลืมรอติดตามคลิปหน้าด้วยนะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ก็อย่าลืม Baby Bright กันนะคะ ฝาก Baby Bright ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยค่ะ คลิปนี้ไปก่อนแล้วนะคะ เอา Baby Bright ปิดคลิปค่ะทุกคน
Pink fluffy unicorns dancing on rainbow.